สวัสดีครับ
สวัสดีครับทุกคน3คนตอนนี้เราอยู่กันที่ไหนครับ Chill Out Farm and Cafe ครับไป
ช้างมีช้าง
Let's go โอ้โหเรามากันหลายคนเลยนะครับ
ก็มี
เรามากันหลายคนนะครับโอ้โหเราไปดูสิครับว่าเราเสียค่าเข้าเท่าไหร่ครับ เราเสียค่าเข้าเท่าไหร่ หยุดก่อนครับลูก โอ้โห
ก็ถูกชิ้นอ่ะ
คุณทำอะไรกันครับ
เดี๋ยว
นี่เขาเรียกว่าอะไรวะ เขาเรียกว่าอะไร
หมาแคะ
หมาร้องไง
พี่เขากินของหนูไปแล้ว
หมาร้องไงนะ ภาษาอังกฤษหมาเรียกว่า เอาจบเลยตอนนี้ต้องไล่นะ
นี่หนูอยากไปดูช้างอ่ะ
เดี๋ยว
ใจเย็นๆดิไปทีละตัวดิ โอ้โหสองคนนั้นให้โอ้โหดูสองคนนี้ครับ สองคนนี้ก็
เย้เย้
เอาไปให้ตัวอื่นมั่งหนูฮะไปให้ตัวอื่นมั่ง หมาภาษาอังกฤษว่าอะไร เอาเรียบร้อยเลย เอาไปให้ตัวอื่นมั่งไปให้ตัวอื่นมั่งไปให้ตัวอื่นมั่ง ฝั่งนี้มีอะไรอ่ะเขาเอาเต่าไปหมดแล้วเหรอ อุ้ยเต่าหลับว่ะ เต่ามันร้อนอ่ะว้าเต่าร้อน
ให้เก็บไปแล้วอ่ะ
เต่าร้อน มันไม่มี
ลูกแพะ
อ่ะ ตัวสีขาวนี่นะ เอาดิเอาดิฟดินดิ เอาเร็ว อย่าควาเยอะยื่นให้มันลูกมันออกมาไม่ได้มันอยู่ในกรง ยื่นใส่ปากให้มันเฉยๆ อุ้ยตัวลูกมันน่ะ
น่ารัก ลูก
ไปตัวอื่นไปตัวอื่นมาไป ไปตัวอื่นมั่งเดี๋ยวหมดนะเดี๋ยวมันมีอีกนะ ไปตัวอื่นมั่ง หูตัวนี้คืออะไรครับ เยมินตัวนี้เขาเรียกว่าตัวอะไร
แกะ
แกะร้องไง
แบะ นะคะหนูให้ตัวนี้ไปแล้ว
เออแล้วมันมีตัวอื่นอีกนะมันมีอีกหลายตัวนะ
ให้ดูช้างอ่ะ
เดี๋ยวดูช้างตั้งแต่เย็นลูกช้างมันอยู่อีกที่หนึ่ง ไปเยมินเดินไปนู้นลูก งอบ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  งอบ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 
ตัวนี้เด็กดีเลย
ตัวนี้งับงับผมยาวนะเราอ่ะอุ้ยเอ้า ไม่ทำงั้นน่ะ เออ ไปดูนกกัน ไปดูนกกันไป แล้วกรงนี้อ่ะกรงนี้เอาหลับไปแล้วหนึ่งยังไม่มาดูดิเนี่ย มันหลับอ่ะ ตัวนี้คือตัวอะไร
เต่าแล้วอ่ะ
พาม่าวอลลาบี้ ไหน
เต่า
คุณเต่าทำอะไรอ่ะ
เต่านอนอยู่
นอน sleeping นอนกลางวันนะ
วันเลย
คุณเต่านอนกลางวันนะนอนหมดทุกตัวเลย ฮะ
มันนอนอ่ะ
เขาหลับอ่ะ เขาหลับนะ ไม่มีไป เดินต่อ กรงนี้มี จิงโจ้ จิงโจ้จิงโจ้จิงโจ้ เจอลิงก่อนไหมเจอลิงไหม เข้าเลยเหรอ ไปไปเข้าไป ไปเดือดิ้งเข้ามาลูก จ้าเข้าไป ใจเย็นใจเย็น มีเคบีบาลาด้วยคาบีบาลา นกมาแล้ววานกมาแล้ว ฮะ นั่งดิหนูนั่งดิ
แคปิบาร่า
นั่งดิ
แคปิบาร่า
คาปิบาร่าเอาแครอทหมดแล้วเหรอ
ที่เราหมดแล้ว
คาปิบาร่ากินอะไร
ไม่มีแล้วแครอทหมด
มาขอถือหน่อย
คาปิบาร่ากินนี่เปล่า เอาใส่มือใส่มือใส่มือ
นะ
ดูคาปิบาร่าดิ
เอาแล้วหนู
อุ้ยตัวนี้สวยอะตัวนี้สวย
ดูแคปิบาร่าอย่างเดียวอ่ะ
คาปิบาร่า ตุงติง
แคปิบาร่าไหนอ่ะ
คาปิบาร่าอุ้ยดูนกตัวนี้สวยอะ
หนูชอบแคปิบาร่า
นี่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 
อยากทำมั่งอ่ะ
อยากทำมั่งแบมือไว้ลูกแบมือไว้
บาร่า
แบมือไว้
แบมือไว้ดิ
แคปิบาร่า
อันนี้เดี๋ยวใส่ทำให้เอา
โอ้โห ว้าไปดิว้าไปว้าไป
ไม่เอาอ่ะหนูไม่เอา
เอาดิ
แคปิบาร่า
ไอยามินเออยามินถือไว้งั้นลูกถือไว้ถือไว้ ถือไว้อย่างนั้น <laughs> แคปิบาร่า แคปิบาร่าดมตูดหนู เอาเร็วเร็วเร็ว แคปิบาร่านะวานั่งดิวานั่ง แบมือดิแม่จ๋าว่ามันน่าจะอิ่ม มันน่าจะอิ่มเอาไปยื่นใส่ปากมันเลยลูกไป ยามินไปยื่นใส่ปากมัน ไปยื่นมันอิ่มแล้วนะนาว่านะ อ่ะทำถูกทำถูกแล้วทำงั้นแหละแบมืออย่างนี้ ให้มันเห็นให้มันเห็น กุ๊ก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  นกร้องไง
แม่คะแคปิบาร่าโดนตูดแม่
ครับ คาปิบาร่าดมตูดแม่จ๋าหรอ คาปิบาร่าชอบยามินด้วย
เขาชอบตัวหนู
คาบิบาร่าชอบยามินน่ะ ฮะ คาบิบาร่าชอบเราอ่ะ
เขาชอบ
คาบิบาร่า คาบิบาร่า
แค
คาบิบาร่า
บีบาลา
คาบิบาร่า คาบิบาร่าเนี่ยรูปตัว
เป็ด
คาบิบาร่า อุ้ย สูงสูงแล้วสูงสูง เห็นแล้วมันถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้วอึ๊บอึ๊บอึ๊บโอ้โห
เย้ได้
โอ้โห
มาให้หนูก่อนนะ
อือหือ <laughs> มันตกใจเราอะ คาบิบาร่า
แคบีบาลา
คาบิบาร่า
แคบีบาลาแคบีบาลา
คาบิบาร่าเขาอยากกินแครอทเราไม่มีแครอทให้เขากิน
ไม่เราไม่มีแครอทลูก
เอาว่าไม่มีแครอท
เออบอกให้ป๋าจ๋าไปซื้อแครอทมา20ไปบอกป๋าจ๋า ป๋าจ๋าซื้อแครอทมา20
โอ้ควาย
ฮะ
แม่คะควาย
ควายไหนเล่าอ๋อควายอยู่ข้างนอกมาดูข้างในสิ
หนูชอบแคบิบาร่า
คาบิบาร่า
แค
โอ้ดูเนี่ยดูตัวใหญ่
บิบาร่าไหนอะ
คาบิบาร่า นกหายไปเยอะเลยเนี่ยปกตินกจะเยอะมากเลยนะ หายไปเยอะเลย
ดูดิเขาเคี้ยว
เอา ตัวไฟเนี่ย
เขาไม่กินลูกเขาไม่กินไม่ได้อาหาร
ตัวใส่แงนหน้ามองเลยดิ
นี่ดูดิ
ยังไม่เก่งอ่ะวาก็เก่ง เดี๋ยว
เดี๋ยวทุกคนเยอะสูง
เก่งนะ โอ้ฟดินเก่งจังเลย มันกินด้วยนะมันหิวอ่ะใช่ไหม มันหิวนะ
ดูดิดูน้องหนูดิ
โอ้นกหนูก็กินนะ
มาล่าสองตัวเลย
นกก็กินนะ
อะไรนะ อุ้ยจะฉี่เลย
นี่ลูกตัวเล็กมาแล้วลูก คาปิบาลา
มีว่าให้ใครไปบาร่า
คาปิบาลา
ทีละตัวที่ไปเอาตัวอื่น
คาปิบาลา
แม่ให้หนูกินแม่
ค่อยๆกินค่อยๆกิน
แคบิบาร่าแคบิบาร่า
เอาทีละอัน
คาปิบาลา อู้หูอู้หู
นี่ดูหนูดิ
โอ้ยกินนับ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 เลยเนี่ยคาปิบาร่าหิวนะ คาปิบาร่าหิว คาปิบาร่าหิวอะไร หิวแครอท <laughs> แล้วฟดินกินไหมฟดินกินแครอทไหม
แครอทอันนี้
เออ
ว้าย ฟดินจะแย่งคาบิบาร่าเหรอ แย่งมาไม่แย่งนะ
พอก่อนมันอิ่มแล้วลูกไปกินตัวอื่นไหมเดี๋ยวตัวอื่นไม่ได้
ไม่แย่งนะ
เดี๋ยวก็ตายไม่ได้กิน เออไปให้ พอก่อนพอก่อน
โอ้ยมีเป็ดด้วย
เยอะแล้ว
ฮะ
มันอิ่มแล้วลูก เดี๋ยวไปกระต่ายด้วยไปให้กระต่ายมั้ง
ให้มันเคี้ยวให้หมดก่อน
นี่ หนูชอบตัวใหญ่อ่ะหนูไม่
คาปิบาร่าอูฮู อูฮู
เดี๋ยวไปให้กระต่ายกินมั่ง
คาปิบาร่าขนแหลมจังละเราอะ ขนแหลมเลยนะ คาปิบาร่าขนแหลมเลย
เธอต้องมาหาเราสิ
คาปิบาร่าอูฮู
อันแน่
ใหญ่ มาหาหนูนะ อันนี้ลูกหนู
คุณศักดิ์ชัยคุณเรียกอุ้ย
เธอหลอกฉัน
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เธออยาก
เธอจับเขาเหรอ มีกี่นิ้วคุณมีกี่นิ้วสี่นิ้วคุณให้สี่เหรอให้สี่สี่อะไรดี สี่อะไรดี
เธอต้องมาหาเรา
เนี่ย
โอ้โหยังไม่เก่งว่ะ
นก
เธออยากเธอต้องมาหา
เก่งนะ แฮบีบาลา
พี่ผมเริ่มจะตายแล้วใช่ปะ ให้ตัวใหญ่อ่ะ
ขณะนี้เขา
อยากให้ตัวใหญ่
ก็ยังอยู่กันที่กรงนก มีคาปิบาร่า อุ้ยว่าอย่าปล่อยสิลูกมันไม่กัดมือเราหรอกลูก
ตัวใหญ่ นี่ให้น้องมันมากินเองได้ไหม น้องตัวนั้น โอ้อยากให้กระต่ายมากที่สุดเลยใช่เปล่า
กระต่ายเราไม่รู้ว่าเรากระต่ายมันอยู่หรือเปล่า มันหลับหรือเปล่า หรอ คาปิบาลา
เฮปิกาลา
โอ้โหเราจะต้อง bye bye นกกับคาปิบาร่าแล้วนะครับ
เป็ดอะ
เอา bye bye เป็ดด้วย เป็ดอิ่มอ่ะนอนหลับปุยลุย
หนูชอบแคปิบาร่าตัวนี้
เอาหมดตรงนี้ก็ต้องออกนะ ใช่ไหม
หนูอยาก
เอาเดี๋ยวเราจะไปดูช้างอีกนะ
ออก หนูไปดูช้างเลยได้ไหมอ่ะ
อ้าว
หนูไม่อยากดูนกอยากดูช้างแล้วอ่ะ
คุณนกฝ่ายหมดไหมจุดตะฝ่ายในมือหมดไหมน่ะ ไม่เหลือ <laughs> นี่คุณนก อ่ะ bye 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 bye
บายบายนก
bye bye นก bye bye คาปิบาร่านะแล้วเจอกันใหม่นะอ่ะ bye bye เดี๋ยว
เขาลาแล้วออก
อ่ะ bye bye กันอย่าว่าอย่าเพิ่งหยุดหยุด หยุดหยุดหยุด เวลาคุณไปนกมันมีนกบางทีนกมันมีเชื้อโรคนะพอเวลาเราทำอะไรเสร็จแล้วเราก็ต้องล้างมือกันใช่ไหมครับคุณอุ้ยแล้วตรงนั้นคืออะไรอะครับ ไก่กลุกกลุกกลุก เขานี่ไข่อะไรอะคะ
ชอบอ่ะ
โอ้โหยามินยามินนี่โอ้โหดูเขาครับคนนี้เขา
เจอไก่อ่ะ
โอ้โหเขาแน่นอนมากครับความสะอาดเขาอันดับหนึ่งครับคนนี้ครับ ไหนครับ
แล้วเป็นไง
ไก่อะไรเขาเรียกว่าไก่อะไร ไก่อะไรอะ ยามินหลบก่อนลูก
อันนี้ไก่จ้ากระต๊อก ครูดูตัวนี้แค่
ฟาดินล้างมือก่อนเร็ว
ไก่แค่ ให้อะไรกินเนี่ย
ไก่อะไรอ่ะ กระโตกกระตากเหรอ อุ้ยว้า
ไก่
ดูก่อนมันคือตัวอะไร
โอ้
ดุมดุม
ตัวนั้นเป็นเป็ด
เฮ้ยคุณดูอะไรอยู่ในกรงตัวสีน้ำตาลเนี่ย
ตัวเงินตัวทอง
ไม่ใช่ เขาคืออีกัวน่ายามินเห็นไหมลูก
อีกัวน่า หนูเคยเห็นน่ะ
หนูเคยเห็นในนี่ไหม
หนูเคยเห็นน่ะ
หนูเคยเห็นไหมเนี่ยหนูเห็นไหมนี่หนูเห็นนี่นี่นี่
ว้าวน่ารักมีเป็ดด้วยอ่ะมีวัวน่าไม่ได้
อีกัวน่า มีกี่ตัว
ตายจักจักจักไปสองตัว
มีกี่ตัว สองตัวเหรอ
ใช่สองตัวยังอยู่อ่ะ
ฮะ
ไก่ตัวนี้ดิ
มันตากแดดไงมันอาบแดดดูดิ
ใช่ใช่แม่จ๋าครับ
มันอาบแดดจ๋าลูก
แม่
จ๋าลูกตัวนี้ทำไมลบคุณอยู่คนเดียวอ่ะคุณไม่สบายหรือเปล่า
เราจะพูดว่า
เขาอาจจะไม่สบายนะเขาต้องอยู่คนเดียวหูแล้วทางนู้นดิ
เราจะพูดว่าไม่มีเพื่อนอ่ะ
ฟาดินเดินไปหามัน
จะพูดว่าไม่มีเพื่อนอ่ะ
ฟาดินเดินไปหามันนู่นนู่นนู่น
เราทำไม่มีเพื่อนอ่ะ
เขาไม่สบายอยู่ไง
เป็ดแล้ว
เป็ดร้องไง
แป๊กแป๊กแป๊ก
ทำท่าดิทำท่าเป็ดร้องไงทำท่าเป็ดดิกาบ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  เป็ดกูบเก็บ
ไก่
ตะลิบปุ๊บปุ๊บ
ขาเหมือนใบ้ไม้เลย
โอ นู้นมันเล่นขี้เลนน่ะเห็นไหมล่ะ มันเล่นขี้เลนอยู่ฝั่งนู้น พอเป็ดกุ๊บกิ๊บ
คาปิบาร่าด้วย
แวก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 
เสียงมันแปลกจังเลยอ่ะแม่
เสียงมันยังไงมันร้องไง
แปลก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 
ฮะ
แปลกแปลก
แปลกเปียก
แปลกแปลก
แปลกแปลก <laughs> เอาไปดูตัวอื่นก่อนเร็ว
นี้เข้าตัวนี้ต่อ
ตัวไหนแล้วไม่มีแล้ว ไม่มีแล้วครับ
แต่ช้างอยู่โซนไหนอ่ะ
เราต้องขึ้นตรงนู้นครับ เสียงอะไรวะ แป๊กแป๊ก แป๊กแป๊ก กินไหม
แค่มาก
ฟาดินกินไก่ทอดไหม
นี่เอาสัตว์ตัวนี้
กินไก่ทอดไหม
ไม่เอาขอเป็นสัตว์ตัวนี้
เขาเป็นลูกแล้วเดี๋ยวไปดูกวางนี่ไปเดินไปดูกวาง
นี่กวาง
อยากกินไก่ KFC ไปล่ะเอาไปทอดไป เอาจับทีนึงจับทีนึง โอ้จับทีนึง <laughs> ไป
จับเลย
จะจับอีกทีนึงจับทีนึง
กวางกวางกวางใหญ่อะ
กวางกัดมือนะระวังนะ
กลัวเหรอ
ให้กวางให้ป่าให้อาหารปลา
ระหว่างกวางมันกินหญ้า
มันเจ็บโดนน่ะทำไมฟันมันเด็กอ่ะ
คุณกวางคุณโตขึ้นเยอะเลยนะตอนนั้นเรามาคุณยังไม่โตขนาดนี้เลยนะ
อันนี้คุณแม่ ซื้อยาได้ไหมอ่ะ
ฮะ หนูตัวเล็กหนูตัวเล็กกินอะไร
เอาตัวไปแล้ว
ห
หนูตัวเล็ก
หนูตัวเล็ก
ตาย ตัวเล็กนี่
ฮะ <laughs>
ตัวเล็กมันถึง
เขาเรียกว่าหนูอะไร
หนูเทนเต้
หนูเทนเต้
ให้น้องกวางกินมั่งก็ได้ลูก
ขอตัวช้างอ่ะเราตัวช้าง
คือคุณหนูครับ อ๋อหนูคนนี้แบบหนึ่งนะครับแล้วหนูคนนี้ก็จะมีอีกแบบหนึ่ง
เต็มเลยไม่มีแล้ว
นี่คือกระต่าย
คุณกระต่าย
เบาๆเบาๆ
ประเด็นมานี่
ว่าถือไว้สิถือไว้
เขาชอบให้หนูเป็นเต้ให้หนูเป็นเต้
มันจะให้หนูนี่หนูตัวนี้นี่
โอ้โหโอ้โหโอ้โห ว่าถือดีๆนะลูก
เนี่ยมันร่วงจากตรงนั้นนะก็เก็บ
นั่นน่ะ ร่วงเยอะแล้วน่ะ วานั่งบนเก้าอี้สิลูกเห็นเก้าอี้ไหม
เก้าอี้
เฮ้ย
นะคะตั้งเก้าอี้นะว่า นั่งเก้าอี้
เขาขโมย แครอทอ่ะ
เราอย่าให้หลุดมือดิ
นี่วาก็หยิบสิลูกหยิบที่พื้นน่ะแล้วเคาะๆก่อน ใจเย็นใจเย็น
ว่ามันไม่สนใจตรงนู้นบ้างเหรอนู่นมันอยู่ตัวเดียวนะ นู่นน่ะ เห็นเปล่าอยู่หลังบ้าน
พอดินชอบไหมลูก เอาไปเลี้ยงไหม เอาไปไว้บ้านไหม เอาไปล่ะ อยากอุ้มเลยนะ อันนั้นมันกัดมือเราไม่ได้หรอก มันกัดมือเราอ่ะ
เอาไปคืนร้านเขา ตั้งไว้ตรงนั้น
เดี๋ยวมันกัดมือเรานะ
ตั้งไว้แล้วมา นั่นแหละวางนั่นแหละมาแล้วก็เดินมานี่
เออจับหางไว้เออจับไว้งั้น
เขาดึงหนูอ่ะ
เขาดึงหนูหนูก็จับดิจับหางไว้
แต่ก่อนเคยเลี้ยง
อุ้ยมันนี่นี่หนู นี่หนูปล่อยให้มันกินเองได้
อืม
เพราะว่าเขาอยู่ในกรงแล้ว
อืม โหยามินให้คุณกวางครับ
ดูดิ ดูดิ
อืม
ตัวเล็กหนูกินแล้วปล่อยก็กินได้
อืม
ปล่อยได้นะ
อืม
ปล่อยได้
อืม
ตัวเล็กอ่ะ
งาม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  โหคนนี้เหมือนจะมีความสุขที่สุดคนนี้ คุณเป็นไงมั่งครับคุณเป็นไงมั่งครับ
ดูดิหนู
แม่เราบอกสะบัดเยี่ยวเลยเมื่อกี้มันเยี่ยวเลยกันอยู่
โหคุณกระต่ายครับ
นี่
กระต่ายครับ
ทำไมเขาดูออกมาแล้ว
กระต่ายแคะกระต่ายแคะ
เล็กมา
มันไม่มีกินไง
ว่าให้กวางหนูให้เล็กนี่ไม่จ๋าครับ
ครับครับครับ
กวางถึงมันมีตัวเดียวอ่ะ
โอ้ ก็กวางเขา
ตัวใหญ่ไม่แย่งอ่ะ
ไม่เป็นไรหรอกลูกเขาก็แบ่งกันเขาเป็นพี่น้องกันเขาก็ต้องแบ่งกัน
จะไปที่หมอกลางแล้วเป็ด
ใช่เราเป็นพี่น้องกันเราต้องแบ่งกัน
เขาเคี้ยวของหนูอยู่ยังมี
ไม่เป็นไรลูกเขาก็ค่อยๆเคี้ยวไป
มันกินก็ได้ พูด นี่ตัวเล็ก
หืม
เล็กกินเล็กตัวเล็กต้องกินนี่
ตัวเล็กกินอะไร
ตัวนี้ตัวใหญ่แล้วอ่ะ
อืม
ต้องกินได้ไม่ได้
ตัวเล็กเขาตัวเล็กเขาอาจจะกินอิ่มแล้วก็ได้หรือเปล่าล่ะ
มันกินไม่ได้ ตัวเล็ก ตัวเล็ก ตัวเล็กตัวเล็กมาไหนอ่ะ
เล็กไปไหนตัวเล็กกินอยู่นี่ไงเห็นไหม กินใบมันไงเขากินใบมัน
เขาเกี่ยวหนูแล้ว
ฮะ
เขาเกี่ยวหนูแล้วร่วง
เออ
มือในไทย เอาอีกอ่ะ นะคะหนู
พอแล้วพอแล้วเดี๋ยวเราต้องไปดู elephant นะ
ไปดูเอลิเฟนเลยได้ไหมอ่ะ
ใจเย็นเดี๋ยวไปดู elephant
อาหารหมดแล้วนะ
เออเออเออ
อาหารยังไม่หมดนะเลยลูกไก่ ไก่มันบินได้อ่ะ
อืมเดี๋ยวเราไปดู elephant ต่อเลยนะโอเคป่ะ
อ่ะฮะไปนี่เราไปเนี่ยยังไงว่ามันกินจะตกมาใช่ไหมอ่ะ
คุณลิงกระรอกกุ๊กกิก คุณลิงกระรอกกุ๊กกิก
แต่มันหยิบนะ
น่ารักหน่อยน่าเลี้ยง
แต่
เนี่ย
มันหยิบนะ
ตัวมันเล็กน่ารักปะ
แต่มันหยิบโทรศัพท์นะแต่มันเจ็บหัวใจ
ดูดิดูดิดูดิ นี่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 ฟดินดูมันดิ
ลิงกระรอกน่ารัก
ลิงกระรอก
เฮ้ย
อันนั้นอะไรอันนั้นอะไร
เฮ้ย นกสีเขียว
สีเขียวคือนกแก้ว แก้ว
อันนี้แหละ
หุย
เฮ้ย
เหมือนมันพูดได้ด้วยอะ สวัสดีครับ
พูดปักพูดปัก
สวัสดีครับ
นี่ครับ
สวัสดีครับ เฮ้ยเดี๋ยวดินี่สวัสดีข้างบนข้างบน
นี่ตัวนั้นอ่ะยิ่งน่ารัก
นี่ นี่นี่เห็นลิงปะ ข้างบนเนี่ย
เนี่ยยิ่งตัวนั้นนอน
เฮ้ยดูตัวนี้ดิ
เฮ้ยน่ารัก
น่ารัก
น่ารัก
อันนี้มันนกอะไร
ไม่
นก
อ่ะ
กระดุก
มันเอ้ยไม่นักน่ารัก
ตกกระดุกตก
ไปลูก
ทำไมฉันไม่มีตัวเดียวอ่ะ ทำไมฉันไม่มีตัวเดียวอ่ะ
เขาไม่สบายมั้งเขาก็เลยเอาออกมาจากกรงอ่ะ
ป่าไปสตาร์ทรถเลยร้อนน่ะ
ฮะ มาดูลิงมาล่ะ
ไม่เอา
เราแวะดูลิงหน่อยนึงลิงกระรอกไง
อยากไปดูลิงอยากดูลิงกันล่ะ
นี่ นี่
มามิน
ยามินนี่ลิงกระรอกลูก
ใจใจยังอยากไปอุ้ยมา
นู่น
แม่ไฟ
มิน
ยามินเห็นลิงกระรอกไหม
เราอยากดูช้าง
เออใจเย็นๆสิเราไปแน่นอนแหละ
เมียนเดียว
นี่ยามินมานี่ลูก
ลิงกระรอกลิงกระรอกอยู่ตรงไหน ลิงกระรอกครับ
ลิงครับ เจ้าลิงกระรอกครับ
เฮ้ยมามินมามิน
วามาหาครับลิงกระรอกครับ
เขาให้ทุกกรงอ่ะแก้ว
โอ้โห
แก้ว
นกแก้วเหรอ
อุ้ยลิงกระรอกลิงกระรอก
เรียกมาเรียกลิงกระรอกสิ
ลิงกระรอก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  ลิงกระรอก
โอ้ป้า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 
ผมอยากดู
let's go
เดี๋ยวก็ไปดูช้าง
bye bye นะ bye bye นะอาหารเราหมดแล้ว bye bye นะอาหารเราหมดแล้ว
แต่ว่าหายกระเป๋าหมดแล้วนะ
เต่า bye bye นะอาหารเราหมดแล้วเรามาหาใหม่
เขาไม่กินผักอ่ะ
ท้องอิ่ม
เขาอิ่มเหรอ
ไปเร็วป่ะ
เต่ามีกี่ตัวนะ